ทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากต ธรรม กตเม ธรรมากุศลายัสมิสมัยเยกามาวจรังกุศลังเยตังอุปาณ โหติโสมนัสสะคตายานะสัมปยุตตา รูปารามนังวาสาตารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาพุทธภารามนังวาธรรม รามนังวายังยังวาปนาราพุทธสมิสมัยภาโสโหติอวิเคโพโหติเยวะปนาตัสมิสมัยเยอาเยปิอาธิปติจัสมุปานาอโลภิโนธรรมอิเม ธรรมากุศลา ปัญจขันธารูป ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณ ขันโทตาถคตโมรูปขันโทยังกินจิรูป อติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวะภายทังวะโอลาลิกังวะสุขุมังวะทินังวะปณิตังวะยังทุเรวะสันติเกวะตเทกาจังอภิสัญโยหิตวะอภิสัญญิปิตวะอายังวุจติรูป ขันโท สังฆโหอสังฆโห นะอสังขหิตังอสังขหิเตนะสังขหิตังสังขหิเตนะสังขหิตังอสังขหิเตนะอสังขหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิ ปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังขยิตังสัพพยติโย ขันธปัญญาติ ยตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอิสริยปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานะปุคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตกุปธรรมโมอกุปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตระโพพโยประโตอภโยประโตภาภา อภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน โอคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมัตเทนาติอามันตายโยสาจิกาโทปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินะเหวังวาตาเพ อาชานา ขังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนะเตนะวัตเรวาตาเพโยสาจิกาโทปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาทปรมาเทนาติมิชา เยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมูลาเยวะปนะกุศลมูลาสาเพเตธัมมากุศลเยเกจิกุศลธรรมา เตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยวะปนะกุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโย จโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอาญ มายปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเร ชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย ระปัจจโย อินทริยปัจจโย ชานะปัจจโย มาคปัจจโย สัมปโยตปัจจโย วิปโยตปัจจโย อาทิปัจจโย นาทิปัจจโย วิกัตปัจจโย อวิกัตปัจจโย
การสวดพระอภิธรรม จากสำนักสวดวัดหนองคำเฮาได้สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปแล้วต่อไปจะได้วางผ้าบังสกุลแต่อยู่ไหนล่ะ นะเดี๋ยวมอบผ้าบังสกุลให้เปิ้ลเนาะ ครับซึ่งจะได้ขอเรียนเชิญ ศรัทธาเฮาสี่ท่าน ท่านแรกนั้นขอเรียนเชิญคุณประเทืองเตจราช คุณที่สองคุณสมพรศรีอังสอน คุณ เกี่ยวดีพิริยาประดิษฐ์ ระวางไว้เลยวางไปรับยา แล้วก็ยายมาลี แสบโพยายมาลี เดี๋ยวแทนยายมาลีนะเมื่อวางแล้วที่ไปนั่งที่เก่าไปก็ได้ไปดูยากนั่งยากเอามา ของเก่าไปที่ โอ้โหอยู่ ยืนอะไร สาธุ ครับต่อไปเราจะได้ถวาย จตุปัจจัย แด่พระสงฆ์ แล้วก็ขอ เรียนเชิญ เจ้าหน้าที่ผู้ทำเราถวายพระพุทธกัน ถวายพระพุทธกันเลย เรียนเชิญยายคำปัน ถวายพระสงฆ์ครับ อดุลศรีคำลิศ ถวายพระสงฆ์ นงกลางพินิจวัด ถวายพระสงฆ์น้ำปนเอาไปอ่ะ สว่างนะเอา สว่างให้วางกระดาษ ถวายพระสงฆ์ อนุญาตแจกกันไปเนอะ ประเคนแล้วก็กลับไปนั่งที่รับรองเดิมนั่นนะครับ
ต่อไปก็ให้ญาติโยมตั้งใจกรวดน้ำรับพร อุทิศบุญกุศลไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปนะครับ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะธามณิโชติระโส ยะถา วิวาชันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนตังวุฒาปัจจายโน จัตตารโอธรรม วาทันติอายุวันโนสุขัง พลังอัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติมิตาสขาจะเมเปตานาคาคินาคาชาโบเพกตมโนสรังนายโร นางวาโสโก วะยาวายาปริเทวนานาตาเปตานามาทายาเอวังติทันติยาตโย อายัญจะโคทาคินาทินาสังฆามิสุปฏิทิตาทิคาราตังอิตายาสัทธานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายัง เปตานะบูชาจักตาอุลาลาภลัญจะเภโคนมโนปฏินังโตเมหิปุญญาปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธา ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเตภวตุสัพ ราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุติภวันตุเต
ต่อไปขอเรียนเชิญศรัทธาเฮาท่านทั้งหลาย ไปสงบกายวาจาใจ ตามหลักแห่งสมาธิภาวนาชั่วระยะเวลาหนึ่งเราจะได้กล่าวคำแผ่เมตตาเป็นลำดับต่อไปนะครับ สมควรแก่เวลาต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตาเป็นลำดับครับ อิตังตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโตโนนิจังอิตังศีลกัมมัง นิพพานาปัจจโยโตโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจ โหนโตโนนิจังยังกินจิกุสลังกาตาปังกัมมังสัมเพหิกันเตหิกันตังปุญญังโน นุโมทันตุโสนันโตโกนโตเยเทวาสัมมิกาเนอาทิกาตาติอายุกาอาโหนตุสัมปาสตานังโสเกอาตานังปาลิหารันตุมาตาปิตาสุเกตา ตุงกัมปะโมจันโตสัมเปญาติกาโสเกตาโหนตุตุงกัมปะโมจันโตสัมเปอาญาติกาโสเกตา ตุงกัมปะโมจันโตสัมเปปิสาสัมเปญาตาสัมเปเปตาสุเกตาโหนตุตุงกัมปะโมจันโตสัมเปนาคาตา โหนตุตุงกัมปะโมจันโตสัมเปเทวาสุเกตาโหนตุตุงกัมปะโมจันโตสัมเปอาจาริยุปัน สุกิตาโหนตุสุขาปะโมจันโตสัพพะสัมปตินังสมิจันตุโว ต่อไปหันหน้ามาทางพระประธานพระสีมาเจ้าทางกลางพร้อมกันนะครับ วันตามิพุทธังสัมปังเมโตสังฆวันตามิปันเตวันตามิธัมมังสัมปังเมโต วันตามิปันเตวันตามิสังฆังสัมปังเมโตสังฆวันตามิปันเตวันตามิกาตุโอปัญญาจามิเมสัมปัง สังฆวันตามิปันเตวันตามิกัมมาตานังสัมปังเมโตสังฆวันตามิปันเตวันตามิอารามิปัญจสีมายัง เมโตสังฆวันตามิปันเตวันตามิเจติยังสัมปังสัมปันธานิสุปันติสาลีลาธาตุมหาโพธิพุทธรูปังสังกาลังสังกานากาโลเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมปุ ลังกาติเปสาลีลาธาตุโยเกสารันโดโยอาระหันตาดานโดโยเจติยังสังฆังสุติจุลาสิเดสาเสธัมมะปันเตสัมเตสังฆาทเจติยังอหังวันตามิสาปะโส
သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။
ต่อไปหันหน้ามาทางพระสงฆ์องค์เจ้าจะได้สุมาคารวะพระสงฆ์องค์เจ้าจะไว้เป็นลาเป็นทางสวดต่อไปนะครับวันตามิพันเตสัมปังนาปาราตังกัมมาตาเมพันเตมินังกันตังปุญญังสามินาอนุโมทิตังปังสา
ဘန္တေ ဝန္ တနာမ နံ သာ อืม
มินากันตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุ
သာဓု သာဓု အနုမောဒာမိ
จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
သာဓု သာဓု သာဓု။
สาธุพันเตสาธุพันเตสาธุพันเต ครับ มาปนเป็นการกันนะครับสัพพีติโยจันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตโวตันตรโยสุขีติกโกภวิวัฒนสิเวสนิจังวุธาปจายโนยตาโรธรรมวัฏันติอายุโนสุขังภะลัง ครับทักษิณานุปทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปถึงคุณแม่ อาจารย์เทพดาน้อย ในตอนของคืนวันนี้ก็ต้องได้เสียสิ้นลงไปแล้ว ทางเจ้าภาพประกอบกราบขอบพระคุณ พระสงฆ์องค์พระเจ้า ที่มาเป็นองค์สวดพระอภิธรรมในค่ำของคืนวันนี้ขอบคุณศรัทธาเฮาท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนกำหนดการนั้นในวันพรุ่งนี้ วันที่สิบเจ็ด ในภาคของกลางคืนนั้นก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง เขาก็จะมีการเทศน์ในการสวดพระอภิธรรมซึ่งเป็นคืนสุดท้าย แล้วก็ในวันเสาร์ที่สิบแปด ในวันเสาร์ที่สิบแปดจะได้นำใจด้าน อะไรวิญญาณของคุณแม่เข้าสู่สุสาน ประตูจางกลาง อันรอบนี้ ขอสุมาโดยขอเปลี่ยนเวลาประมาณเที่ยงคืน คือกี่ข้อตอนแล้วพอตอนมาเจ้าทุกอย่างที่งานกฐิน มีฮอดถึงมีหูเอาคนบอกที่ทำงานแล้ว ไปทำตัวเป็นตัวตัวตัวอันให้ มันรอรอ ของคนช่วงต่อคนช่วง แล้วก็มาช่วงคืน มาตอนแล้ว
โอเค ဓမ္မရောင်ခြည် channel ကိုကျေးဇူးတဲ့အတွက်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဓမ္မရောင်ခြည် channel ပရိသတ်များအားလုံးကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေ။
ที่เรียกร้องถวายพระ